ไม่อยากจะเชื่อว่าคุณแม่นะครับ อายุวัยห้าสิบปีนะผมจะมาขึ้นต้นไม้ <laughs> ที่สูงประมาณสี่เมตรนะครับ นี่นะเป็นไงแม่สบายไหม
สบายมากเลย
ฮ่า
เห็นไหม
ซึ่งทุกคนมองออกไปข้างนอกนะครับ บรรยากาศนี่คือ ผมบอกแล้วว่าวิวหลักล้านครับผมโอ้โหสวยมาก สวัสดีครับผมอยู่กับผมทอ Jungle Creative นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กลางไร่ข้าวนะครับผมนี่ทุกคนมองไปข้างๆสิครับ ฝั่งนี้ก็เป็นภูเขาที่สวยงาม แล้วก็ดูปลายข้าวครับผมปลิวสลิวสบายนะครับ ซึ่งบรรยากาศเนี่ยผมบอกเลยว่า มันดีมากๆนะครับโอ้โหแล้ววันนี้นะครับผมก็ก็จะมาทำภารกิจพิเศษกับแม่นะครับผมนี่เลยครับผมอ่า สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
แม่นี่สวยวันสวยคืนจริงๆนะ ขนาดมาถ่ายคลิปนะแม่ยังสวยเลย โอเคนะวันนี้ผมก็มากับแม่เช่นเคยนะแม่เนาะ
ใช่
มาแต่วันนี้นะครับทุกคนทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ก็คือต้นไม้นะผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนต้นไม้ต้นนี้เป็นที่พักสุดหรูนะผมโดยการดิ่นนิ้วหนึ่งทีนะผม และนี่คือบ้านต้นไม้ที่เราทำนะผม โอเคนะผมถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเราเนี่ยมีเทคนิคการสร้างบ้านต้นไม้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะแม่
ใช่
นะใช่อีกแล้ว พูดให้มาเยอะกว่าใช่อะแม่
ใช่เราจะทำออกมาว่าจะเป็นยังไงจะขึ้นอยู่ ได้ไหม
อ๋อเฮ้ยแม่พูดเยอะกว่าคำว่าใช่แล้วทุกคน โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาสร้างที่พักไว้บนต้นไม้นะครับโดยที่เราจะเปลี่ยนต้นไม้ต้นนี้ให้เป็นที่พัก สุดดูแล้วก็ผมกับแม่เนี่ยจะ ไป อ่าอยู่ข้างบน นะแม่นะไป ตอนนี้นะครับผมก็ได้วางโครงสร้างคร่าวๆบนต้นไม้เสร็จแล้วนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าการทำบ้านต้นไม้เนี่ยโครงสร้างในการที่จะยึดกับตัวต้นไม้เนี่ยมันต้องแข็งแรงนะครับผมถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่ปลอดภัยนะครับซึ่งตอนนี้เองผมก็ได้วางโครงสร้างทั้งหมด อ่าเป็นลักษณะเหมือนอ่าสี่เหลี่ยมนะครับแต่ว่ายังไม่เสร็จเนาะ ซึ่งการวางเนี่ยเราต้องหาจุดที่เราจะเชื่อมโยงกันให้ได้นะครับว่าเราจะควรจะวางอันไหนก่อนอันไหนท้ายนะครับเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย เวลาเราวางโครงสร้างไม่ดีนะครับเราไปนั่งหรือเราไป อยู่ข้างบนเนี่ยจะทำให้มันหงายนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้วางไว้หมดแล้วเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับคานตัวข้างล่างนี่คือเป็นคานหลักๆนะครับที่จะรับน้ำหนัก ของตัวโครงสร้างบ้านนี้นะครับซึ่งเราต้องเลือกไม้ไผ่ที่แก่แล้วก็มีความหนานะครับผมส่วนไม้คานตรงนี้เนี่ย ที่ว่าเราจะทำเป็น ตัวปูเนี่ยเราก็เลือกไม้ไผ่ที่ไซส์ขนาดเล็กแล้วก็พอดีพอดีนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะมามัดให้มันแข็งแรงนะครับก่อนที่ผมเนี่ยจะเริ่มไปทำให้มัน แน่นหนากว่านี้นะผมไปดูต่อดีกว่า ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ทำ ไม้ที่เราจะวางพื้นเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งแม่ผมก็ยืนอย่างสง่างามอยู่ตรงนู้น <laughs> ก็จะมีทั้งหมดประมาณสองไซส์เนาะมีไซส์ใหญ่นะครับนี่ไซส์ใหญ่ก็ประมาณสามนิ้วถึงสี่นิ้วได้เนาะแล้วก็มี ไซส์ขนาดเล็กนะครับซึ่งเราจะวางไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กสลับกันนะผมเพื่อให้มันเกิดความ ยืดหยุ่นแล้วก็มีความเหนียวแข็งแรงมากขึ้นนะครับ
แข็งแรง
มาแม่มาเดี๋ยวเราจะลำเลียงขึ้นไปข้างบนนะแม่
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะเอาอันเล็กขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็จะเอาอันใหญ่ขึ้นไปตามแล้วก็ค่อยๆวางทีละจุดนะครับ ลุยกันต่อ ตอนนี้นะครับทุกคนที่พักของเราหรือว่าบ้านต้นไม้นะครับก็ได้วาง อ่าพื้นนะแม่เราได้วางพื้นน่ะเสร็จแล้วนะครับผม โอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆครับแล้วก็ทุกคนดูนะรอบๆว้าวมันใหญ่มากๆเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่อยากจะเชื่อแล้วว่ามันจะใหญ่กว่ากระต๊อบกลางล่างของแม่ที่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ใช่แล้ว
เราสร้าง บ้านบนต้นไม้เนี่ยใหญ่กว่ากระต๊อบของแม่อีกนะ ซึ่งบอกแล้วว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาสร้างบ้านบนต้นไม้แล้วก็ พาแม่มาสร้างด้วยนะครับ <laughs> โอเคก็ยังไม่เสร็จเนาะแม่เนาะเดี๋ยวเราจะมาทำต่อนะก็คือทำหลังคาแล้วก็
ใช่ยังไม่เสร็จ
ทำผนังบ้าน
ใช่แล้ว
เพื่อให้กันลมนะแม่กันลมแล้วก็กันฝน กันแดดนะครับผมแล้วส่วนข้างหน้าเนี้ยผมจะเก็บเอาไว้นะครับเอาไว้เป็นจุดชมวิว แล้วก็ตรงนี้ก็เราก็จะมีระเบียงด้วยนะครับ ระเบียงเอาไว้ชมบรรยากาศตอนเช้าๆที่เราตื่นมา
ใช่แล้ว
ซึ่งจะอยู่ข้างหน้านี้อ่าผมบอกแล้วว่า มันต้องสวยแน่นอนตอนนี้หลายๆคนยังไม่เห็นภาพเนาะยังเห็นแค่โครงสร้างอ่าเป็นแค่แบบว่าพื้นข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำให้เสร็จ แล้วก็ ทุกคนจะได้เห็นว่ามันออกมาเป็นยังไงนะครับผม
ใช่แล้ว
มาแม่เดี๋ยวตอนนี้คือเราพักก่อนนะครับดูบรรยากาศตอนนี้ก่อน สดชื่นแล้วก็แจ่มใสมากๆโอ้โห ลมพัดเย็นๆนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคนผมกับแม่ก็ได้เดินทางมาตรงบริเวณที่มีพวกหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ เราได้ทำการเอาใบของมันเนี่ยเอามาทำเป็น หลังคานะผมหรือว่ามาสานคล้ายๆกับพวกหญ้าคานะครับแต่ว่า เราไม่มีหญ้าคาเราต้องใช้พวกหญ้าคอมมิวนิสต์หรือว่าพวกหญ้าที่เขาเอาเลี้ยงวัวนะครับซึ่ง ลักษณะใบของมันเนี่ยก็มีความกว้างเนาะแล้วก็ ใหญ่แล้วก็มีความเหนียวเหมือนกันนะครับเราจึงเอามาทดแทนนะผมตอนนี้แม่ผมก็กำลังสานอยู่นะ เดี๋ยวเรามาถามแม่ว่า แม่มีวิธีในการที่จะสานยังไงนะครับผมมาแม่ แม่มีวิธีที่จะสานยังไงเอ่ย ไหนลองบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าจะทำยังไง
ทำแบบนี้
มาทุกคนครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาดูว่าวิธีการสานเนี่ยสานยังไงนะครับผม มาแม่มาอ่าเอาสักเท่าไหร่ดี
สี่ใบก็ได้
สี่ใบเนาะประมาณ นี้แหละอ่ะอันนี้แหละอ่ะ อ่ะประมาณสี่ใบนะผม ยังไงแม่
แบบนี้
เอาเชือกฟางมาล้อมแล้วก็อ้อมข้างล่าง ก็ดึงขึ้น อ๋อแล้วก็ พับอ๋อ พับแล้วก็ อ๋อคือหลังจากพับเสร็จแล้วก็คือพอแค่นี้ก่อนใช่ไหมครับแม่
ใช่
แล้วก็เอามาทำต่ออ่ะเดี๋ยวทำช้าๆทุกคนดูนะ อ่ะแม่จะนะแม่นะก่อนนะ อันนี้คือทำเสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้ พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยขั้นตอนคือเราหยิบหญ้าคาขึ้นมาอ่ะนี่คือหญ้าคาหรือว่าหญ้าที่เราเอามานะครับ นี่นะพอไว้ข้างใต้เนาะแล้วก็ เอาเชือกเนี่ยอ้อมใช่ไหมครับแม่อ้อมข้างล่าง
ใช่
แล้วก็อ้อมกับตัว
ทำแบบนี้อีก
ตัวหญ้าอีกทีนึงแล้วก็อ้อมมานะผมแล้วก็ดึงขึ้นนะครับ โอเค ดึงขึ้นแล้วก็พับ พับเข้ามาอ่านี่คือเสร็จขั้นตอนละ ก็เริ่มใหม่โอเคก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้ยากเนาะ ก็ทำง่ายๆนะครับแต่ว่าเราต้องใช้ อ่าเยอะนะผมเราจึงต้อง มาทำค่อนข้างเยอะนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำจนกว่ามันจะเสร็จนะครับตอนนี้โครงสร้างบ้านของเราก็เสร็จแล้วนะครับเรามาทำอ่ามุงหลังคานะแม่นะ
ใช่แล้ว
ก็เสร็จละ ไป เดินต่อครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับปัญหาใหญ่มากๆแล้วผม อยู่ๆฝนก็เกิดตกหนักขึ้นมานะครับยังดีที่ผมกับแม่เนี่ยได้ทำหลังคาเอาไว้ก่อนนะครับ ทำไมอย่างนั้นแล้วก็โอ้โหเราเปียกแน่ๆอยู่บนต้นไม้นี้ดู โอ้โหตกหนักมาก แต่ดีนะครับที่ลมไม่แรงนะ ว่าปัญหาจริงๆครับทุกคนแต่เราก็ยังไม่ย่อท้อนะครับ โหดีนะครับหลังคานี่กันน้ำได้ดีมากเลย เนี่ยไม่รั่วไม่ซึมนะครับไหลออกดีมาก ว้าว เอาละครับผม <laughs> ตอนนี้นะครับ บ้านต้นไม้ของเราก็เสร็จแล้วนะครับผมโอ้โหหลังจากที่เราเนี่ย ได้ทำเสร็จนะผมกับแม่ก็จะกลับบ้านละไปแม่กลับบ้านดีกว่า
ไปไป
เดี๋ยวนี่กัน ยังยังยังโอเคนะครับผม ตอนนี้ผมแม่ก็ได้ทำที่พักของเราหรือว่าเปลี่ยนต้นไม้เป็นที่พักสุดหรูเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งอยู่ข้างหน้าเรานั่นเองนะครับผมนี่ทุกคนเห็นไหมครับข้างบนนะ ว้าว ก็ ถือว่าเราใช้เวลาทำค่อนข้างจะนานนะแม่นะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เราใช้แรงเยอะมากแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราเนี่ยได้มาทำแบบนี้แล้วก็ได้พาแม่ของผมนะครับมาทำภารกิจที่ บอกเลยว่าหนักมาก
ใช่
ป่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าบ้านต้นไม้ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นี่คือฝน ก็เต็มใจมากครับเริ่มซาซาแล้วไปไหมไป แต่เราพาทุกคนไปดูข้างบนกันนะครับเป็นยังไงบ้างนะผมไป มาครับมาตามมาเลยครับผม นี่นะครับ โอ้โห และนี่ก็คือบ้านต้นไม้ของเรานะครับแม่
ใช่
ผมบอกแล้วว่าสุดยอดมากๆครับแล้วก็โอ้โห มันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับทุกคนสังเกตไหมว่า บ้านต้นไม้หลังนี้เนี่ยไม่มีทางขึ้นหรือว่าไม่มีบันไดขึ้นที่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ <laughs> เหตุผลเพราะว่าผมต้องการจะรักษาความเป็นบ้านต้นไม้ให้มากที่สุดนะผมแล้วก็สิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้แม่ผมเนี่ยแล้วก็ทุกๆคนนะครับที่ขึ้นไปบนบ้านนะได้ออกกำลังกายบ้างนะครับ
ใช่แล้ว
<laughs> ไม่อยากจะเชื่อว่าคุณแม่นะครับอายุวัยห้าสิบปีนะผมจะมาขึ้นต้นไม้ <laughs> ที่สูงประมาณสี่เมตรนะครับโอ้โห่
ใช
ป้าเดี๋ยวผมจะพาทุกๆคนนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนนะว่าข้างบนอ่ะเป็นยังไงบ้างนะแต่ดูจากข้างล่างแล้วเนี่ยก็สวยงามครับไม่รกหูรกตาแล้วก็ดูแบบว่าเรียบๆง่ายๆนะครับ ดูร่มรื่นดีไปแม่เดี๋ยวหาขึ้นไปข้างบนนะเราไปดูกันว่า เป็นยังไงนะผมบรรยากาศแล้วก็วิวนะครับไป
ขึ้นไปเลย
อย่างที่บอกนะเราไม่มีบันไดนะครับต้องค่อยๆขึ้นนะ <laughs> เอาขึ้นนะแม่อ่ะขึ้นไปก่อน ว้าวระวังนะครับ นี่นะแม่ขึ้นไปแล้ว ดีนะแม่นะดีนะระวังนะระวังหัวด้วยระวังหัวด้วยโอ้โหอันนี้ อันนี้แม่ไว้ห้าสิบปีใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ทุกคนแม่ผมได้ขึ้นขึ้นต้นไม้คล่องมากนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะขึ้นไปว่าเป็นยังไงนะ และนี่ก็คือบนบ้านนะครับโอ้โหตอนนี้แดดออกสวยมากนะแม่นะ
ใช่แล้ว
ซึ่งผมสามารถที่จะนั่งข้างหน้านี้ได้นะครับทุกคนอ่า
สวยจริงๆ
นั่งอย่างนี้นะ นั่งห้อยขานะครับ นี่
<laughs>
นี่ ผมสามารถนั่งห้อยขาได้นะครับสบายมากเลยเพราะว่าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะแม่แล้วก็
ใช่
นั่งห้อยขาอย่างนี้ดูบรรยากาศเช้าๆนะครับดูบรรยากาศรอบๆว้า
สวยมากเลย
มันสดชื่นมากครับทุกคน โอ้สุดยอดครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านต้นไม้ของผมและกับของแม่นะครับผมตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางบ้านแล้วนะครับแล้วก็ผมกำลังอยู่ในอ่าลักษณะเหมือนเป็นหลังคาเนาะว่าในตัวบ้านนั่นแหละนะ
ใช่
ซึ่งทุกคนมองออกไปข้างนอกนะครับบรรยากาศนี่คือผมบอกแล้วว่าวิวหลักล้านครับผมโอ้โหสวยมาก แดดมานะครับกระทบกับพวก ข้าวโพดพวกข้าวก็คือมันเปล่งประกายมากๆนะผมแต่ก่อนอื่นคือผมจะให้ทุกคนดูบริเวณนี้ก่อนนะแม่นะ
ใช่
ให้ทุกคนดูว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอ่ะแม่อธิบายให้คนดูหน่อยว่าเป็นยังไง
ดูเหมือนจะ ทำง่ายนะ แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
อ่า ใช่ครับผม
ทำยากแล้วก็นั่งได้นอนได้สบายเลย
อ่า ซึ่งเรานะครับได้ทำการ นี่นะครับ ตีนะผม อ่าตีแล้วก็ล้อมรั้วเอาไว้นะครับเผื่อเวลาเรามานั่งตรงนี้เนี่ยเห็นไหม นั่งตรงนี้อ่าแม่เดี๋ยวแม่มานั่งตรงนี้อ่า ว่ามันจะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะผม โอ้โห นี่อ่าเป็นไงแม่สบายไหม
สบายมากเลย
ฮ่าฮ่า
เห็นไหม โอ
ไม่อยากจะเชื่อว่าเรานะครับจะสามารถที่จะ
้
สร้าง
ใช่แล้ว
อ่าบนต้นไม้ได้ให้มันเป็นลักษณะแบบนั่งชิวๆเหมือนข้างล่างนะครับซึ่งผมบอกเลยว่ามันยากมากนะ
ใช่ ใช่น่า น่าอยู่มากเลย
นี่เราสามารถอิงได้ครับตรงนี้ก็ได้นะทุกคนตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเนี่ย
ใช
นี่คือพอดี่หนึ่งคนแล้วนี่อีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งคนโอ้คือได้ได้หลายคนมาก
หลายคนได้
แล้วก็หลายคนจะสงสัยว่าแล้วเรานอนยังไงอ่าแล้วมีพื้นที่ไหนบ้างที่เราสามารถนอนได้ ก็คือตรงนี้แหละครับมาผมจะลองนอนทุกคนดูนะ
ใช่
นี่นะเราจะตั้งหัวไว้ฝั่งนี้นะครับก่อนนอนตรงนี้เลยนะ อ่ะเห็นไหม ระหว่างขาผมกับหัวผมเนี่ยมันพอดีนะครับ แล้วก็เราได้เอาคานเนี่ยมาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาเรากลิ้งไปเนี่ยเราจะได้ไม่ตกนะผมอ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วย ครับนี่นอนได้หนึ่งคนอ่า แล้วอีกที่หนึ่งที่นอนได้คือตรงที่แม่อยู่นะ
ตรงนี้
อ่าตรงที่แม่อยู่
ตรงนี้ได้ นอนได้หนึ่งคน
ใช่ตรงแม่อยู่ก็นอนได้หนึ่งคนนะครับ
ตรงนี้ได้หนึ่งคนเลย
อ่าแล้วแม่ลองทดสอบนอนดูว่าเป็นยังไงบ้าง โอเค <laughs> โอ้นอนสบายเลยนะแม่ <laughs> เห็นไหมครับว่าผมนอนตรงนี้หนึ่งที่นะครับแล้วก็แม่นอนตรงนั้นอีกหนึ่งที่ก็ได้สองคนละอ่าได้สองคนนอนนะครับ แล้วก็ อ่าแม่
ตรงนี้
ตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับ ตรงนี้จะมีพื้นที่ว่างอยู่อ่าแล้วก็ตรงนี้ครับผม นี่ครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็นอนได้นะครับผมลองนอนดู นี่เห็นไหมครับ บ้านเราใหญ่มากนะผมนอนได้สี่คนนะครับ นี่ก็นอนได้ แล้วก็ยามเช้าๆที่เราตื่นมาเราสามารถที่จะ ออกมาอยู่ตรงข้างหน้านี้นะครับแล้วก็ ชมบรรยากาศ ที่เป็นวิวแบบพาราโนมานะครับวิวกว้างเห็นภูเขาเห็นทิวทัศน์ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นพวก อ่าข้าวนะครับที่แม่เราได้ปลูกเอาไว้นะครับผมจะเห็นสีเขียวอ่อนตัดกับสีเขียวเข้มนะครับ และมีภูเขาไกลๆไปเป็นทิวทัศน์นะผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นป่าเช่นกันนะเป็นป่าอ่าพวกป่าเขาป่าไม้ไผ่นะผม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นวิวพาโนมาที่ อ่าเราหาซื้อไม่ได้แล้วจริงๆครับผม ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะอุ้ยมีแมลงปอด้วยอ่า เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับบ้านต้นไม้ของผมกับของแม่นะครับแล้วก็ตากล้องด้วยนะเราสามคนช่วยกันทำนะครับทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าตั้งแต่แรกที่เรามาเนี่ยมีแค่ต้นไม้เปล่าๆเราได้เนรมิตโดยการดีดนิ้วหนึ่งทีอ่ะให้แม่ดีดนิ้วหนึ่งทีอ่ะแม่ดีดนิ้ว <laughs> แม่ดีดนิ้วยังไงนะดีดนิ้วยังไงนะ <laughs> เขาดีดนิ้วอย่างนี้ อ่า อ่านั่นแหละก็หลังจากที่แม่ดีดนิ้วหนึ่งทีเนี่ยที่พักหลังนี้ก็เกิดขึ้นมาเลยนะครับใช่ไหมแม่
ใช่แล้ว
ใช่ที่ไหนแล้ว เรานะครับได้ไปตัดไม้ไผ่ได้ไปขนไม้ไผ่มานะครับผมตลอดจนเราได้ทำโครงสร้างต่างๆนานาสร้างศาลตอกตะปูทุกอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับก็เราทำขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับผม
ใช่
แล้วก็ผมบอกแล้วว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่จบเพียงเท่านี้นะแม่นะ
ใช่แล้ว
ซึ่ง อี พี ต่อไปเราจะมาอยู่ที่นี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่แล้วนะครับผมผมมีเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับว่าเราเนี่ยจะมาทำอะไรบ้าง ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็ติดตาม อี พี ต่อไปนะครับผม
ใช่แล
เราจะมาใช้ชีวิต้ที่นี่
ว
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะแม่นะโดยที่เราจะมาอยู่บนนี้กินบนนี้แล้วก็นอนบนนี้นะครับผมแต่ตอนนี้คือลมแรงมากแล้วก็ทุกคนดูเมฆครับเมฆ ลอยมาต่ำมากเลยอะโหแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะ หนาวนะแม่
จะเย็นสบาย
ใช่อากาศเย็นสบายมากนะ สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์นะผมแล้วก็กดติดตามช่อง
Jungle Creative
<laughs> ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์แล้วกดติดตามช่อง Jungle
Creative
อ่า Creative นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะเราจะมาใช้ชีวิตที่นี่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมป้าแม่เราก็ได้เวลาลงแล้วแหละเพราะตอนนี้คือลมแรงนะอันตรายครับผม
ใช่ ใช่ไป
ป้าก็อย่าลืมนะอย่าลืมกระทืบไลค์แล้วก็ติดตามช่อง Jungle Creative ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับ ป้าแม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบา
แล้วเจอกันคลิปหน้านะผม
ย